ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู่คู่สุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิดเอส Channel เด้อพี่น้องเด้อมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มากับ ลุงแหวงพันแหวงอีกแล้วครับ มื้อนี้ พาพี่พาน้องมาอย่างลุงเฮา
มาจากปลาซิว
ดักปลาซิวครับพี่น้องครับวันนี้
ไว้วางสี่โมงแรงสี่โมงครึ่ง
เออเอามาถิ่มไว้แล้วครับพี่น้องครับบัดนี้ที่มาเก็บกู้เนาะ มาเก็บกู้ให้พี่ให้น้องเมืองว่าสิได้บ่
เก็บกู้
พันแหวงเพิ่นเอามาย่อนไว้ตั้งแต่สี่โมงกี่ลุง
เฮ็ด สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งครับตอนนี้
หาแนวกินแรง
ตอนนี้สิมัน
หกโมงกว่า
สิบแปดนาฬิกาละหกโมงกว่าแล้วครับพี่น้องครับไปครับพี่น้องไปตามมึงว่าจะได้บ่ครับพี่น้อง ไปมึงครับตามพันแหวงเพิ่นไปครับ ลงจะอันลุงมานี่เฮา
สิบอันนี่แหละ
สิบอันเต
สิบอัน
โอเคครับพี่น้องครับไปรุ่นไปรุ่นครับ เอาครับพี่น้องครับไปแล้วครับพี่น้องอันแรก นี่ โอ้น้ำคือสีออกแดงๆคือลุง
โอ้
ฮะฮะ
มันอยู่ครับมันอยู่
ยังเต้นดงเด้งดงเด้งนั่น
มันอยู่ครับมันอยู่
บุยบุยบุย ปลาซิวตัวนี้
ปลาซิวปลาซิวครับปลาซิว
โอ้หมานหมานครับพี่น้องครับ เหยื่อเขาคือเก่าวะ
คือเก่าสูตรเก่า
สูตรเก่าครับกับข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
อ่า นี่นะ ไปครับพี่น้องครับอันแรกแหกมัน นี่ครับ เอ้ยหมานหมานครับพี่น้องครับ
มันมันนี่
วันนี้หา อาหารน้ำจืด ได้ละ
หากับข้าวแลง
นี่อันเดียวได้เนี่ยพี่น้อง ครับไปติดตามมึงอันสองอันสามอันสี่จะเป็นยังไงครับพี่น้องครับ
อีกอันนึง
อ่ะอีกอันหนึงครับพี่น้องครับมึง ดึงขึ้นมาแล้ว เป็นไง ฮะ เป็นไงเนาะฮึฮะฮึฮะพอนะ
อืม
เฮ้ย
คือเก่าพี่น้องคือเก่า
คืออ่อนต้นวะ ไป
คือเก่าครับคือเก่า
งามงามงาม เหงื่อบ่เหลือเลยตัวนี้
เหลือหน่อยนึงครับ
แทบจะบ่เหลือเลยเนาะ
แทบจะบ่เหลือ
นี่
ชั่วโมงครึ่ง
เอาไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อบ่หวงสูตรเนาะลุงเนาะ
อันนี้ก็ได้น้ำเพิ่นมานั่นแหละอันนี้ก็ได้น้ำเพิ่นมาเช่นนั่นแหละ
ข้าวสวยคลุกกะปิ อืมก็ได้น้ำ จากคลิปมาคือกัน
อืม
อ่า เขาท่าตัวละสูตรนี่
โอ้โห
อืมเขาท่าครับพี่น้องครับ สวยๆ ตัวกำลังพอดีเลยเนาะ นี่สองอันแล้วครับพี่น้องครับไปมึงอันสามอันสี่เป็นไง เอาครับอันที่สามครับพี่น้องครับ รุ่นเมืองน้ำกันครับพี่น้องครับรุ่นน้ำกันครับ
เอาจุนปุน
ฮะ
เอาไว้เอาไว้
ฮะเสียง
เสียงคือเก่าพี่น้อง
มี
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เอาตีละเอาตีละครับพี่น้องครับ
สามมุงพี่น้องสามมุง
โอ้ สามเปิดอ่ะ อ่า มัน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  โอ้โตงามเถอะลุง
ตัวงามอยู่
โตงามนี่พี่น้องเนาะพุ่นนะ
อืมอืมปลากิเดือดกับเขา
จีเดือดก็มี
<laughs>
โอเคครับพี่น้องโอ้ ว้าวว้าว อ่าไป ตามครับพี่น้องครับอันซีที่เป็นยังไง เก็บรอบ อ่าพี่น้องอันที่สี่แล้ว
คืออยู่คือเก่า
เป็นยังไง
เงียคือเก่าอ่ะ
เว้ยอันสี่เงียบเตี๋ย
โอ้อันนี้เงียบอันนี้
อืม
โอ้อันนี้เงียบว่ะพี่น้อง
โอ้อันนี้เงียบครับ บอปันใด
เป็นไหน
ปะปลายปะปลาย
ไปก็ไป
โอ้เนี่ยยังเหลืออยู่เนาะอันนี้เนาะ
นี่เหลือ
ตีบ่ได้ปันใดครับพี่น้องครับไปรอมึงอันหาเฮา อันที่หาครับพี่น้องครับ เป็นจังได
อืม
โอ้ปลาพี่ปลาน้องมาลุ่นฮะ
เอ้าโอ้ยกงหัก
โอ้ดีดตับเลยติฮะ
อืม อืมยังอยู่พี่น้อง
วิ ปัดติโท
คุณนะ
โอ้เปิดที่หาไหม
โอ้ มันเอาเปิดที่หาไหม
ขอท่าเราอะ
อืม
คุณนะครับพี่น้องครับ
งามเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ มันเป็นหลักเอ็นซื้อในตลาดมาใส่บ่
หายากนะพี่น้องเอ้ยตั้งเมืองจันทน์นี่
บ่มีเด้อเตีย
บ่มีเลย
หาอาหารทะเลยังหาง่ายกว่าอยู่เด้
อืมหาอาหารทะเลง่ายกว่า
อืมหาปลาซิวนี่โอ้
หาปลาซิวได้เมืองจันทน์นี่
บ่ว่าแต่เมืองจันทน์หรอกวะแต่อยู่แถวบ้านเฮาก็บ่ใครมีกินดอกปานใดดอก
พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มาเอาพี่พี่น้องมึง พูนน่ะ
อืม โอ
อื้ ม
ย
ก้อยเด้เนาะ ก้อยหมูแดงเด้พี่น้องเนาะ
อืม
อืมครับครับพี่น้องครับ มันมันมันเปิดหาแล้ว
โอ้ไก่ไก่ เดี๋ยวเป่าปิด ต่อเลย
ไป ต่อเลยพะนะไป ยาวเลยนะ
นี่
เลี้ยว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  เอาใกล้ๆกันติดูนี่
โอ้ยแดงไก่เดี๋ยวนี้
โอ้แม่
ปลาหลายปานนี้เลย
คักคักคัก
แต่นี่พอคือเป็นไงพี่น้อง เนี่ยเอายังได้อยู่พี่น้อง
เข้าอยู่
เขาอยู่
นะเปิดหกเปิดหก
เนี่ยบ่แต่กับเขาอยู่ พี่น้องหกอ่ะ
เปิดหก
อืม
อืม
เอ้าหลุดนี่
เออเต้นดงเด้งดงเด้งพุ่นนะพี่น้อง อืมเปิดที่หก
เอ้าหลุด
อันไหนล่ะ
ตาหลุด
โอ้โอ้โอ้ อืม
สิตายที่สิตายเสียละ
นี่ครับ อ่านะ เก็บให้ได้ทุกเม็ดฮะ ไปไปเปิดเจ็ดพี่น้อง เป็นจังไดเป็นจังไดโอ้หมานเถอะวะ คัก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 
เปิดเจ็ดเปิดเจ็ด
ไปครับพี่น้องครับตามตามตาม
เปิดเปิดแปด
ได้ล่ะ
หนึ่งเปิดแปด ที่หกอันที่เจ็ดบ่นี้
อันนี้อันเจ็ดเดียว
เจ็ดบ่
อ้าวไปแล้วพี่น้องครับ
ที่เปิดอะไร
ตามมึงตามมึงตามมึง
ที่เงียบพี่น้อง
คือเงียบแต่พอนะแต่กระบอนบุ๊บบับบุ๊บบับอยู่เด้ ฮะ
เงียบเท่ตัวนี้
ทำไมนิ่งจังเลย
แดงเจาะ
โอ้น้ำงามแต่ว่า
โอ้ยพี่น้อง เดียว
เป็นได้ล่ะ
เดียวเดียว
โอ้ก็ถือว่าโอถือว่าโอ
ได้อยู่ เดี๋ยวน้อยนึงพี่น้อง
ถือว่าโอครับพี่น้องครับ โอ้ โอ้หมานเว้ยมื้อนี้แม่ เอาท่าเว้ยโดนโดนวันเทียเนาะลุงเนาะ
โดนมาเทีย
อือหน่วยซิลเฮา
ซิว
<laughs> เออโดนโดนเทียครับพี่น้องครับ แล้วฝากพี่น้องกดติดตามให้เด้อขอบคุณหลายๆที่ กดติดตามให้ครับพี่น้องครับ คอมเมนต์กันมาได้เด้อพี่น้องเด้อ สอบถามกันได้ครับผม แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับแนวมื้อนี้
มันก็
อ่า
เงียบยังเก่าอ่ะ
ถามได้ครับว่าใส่เหยื่ออีหยัง หากินจังใด
เป็นไง เอ้า
ฮึ
ยังเฉยอ่ะพี่น้อง
คือมีเสียงคือมีเสียง
มีเสียงอ่ะ
ไม่ พี่น้องครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ปาดเขาอักลาก
เบิ่งครับเบิ่งขนาดเนี้ยยังยังกันเนี่ย
ไปว่ามันมันแม่นจะได้ทุกเปิดเลยบ่นี่
ทุกเปิดพี่น้องมันมีผัด
มันมีพลาดแล้วได้มีอยู่เปิดอัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เปิดอีกเปิดนึงเนาะอันไหนล่ะ
เห็นสั่น คือหัวคือหัว
อ๋อคือหัว
หัวลายแท้
หัวใส่ลง
หัวลายแท้
โอ้พุ่นน่ะมึงนี่พี่น้องเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่พุ่นน่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพี่น้อง
หัวหัวหัว
เดี๋ยวเข้าออกกันพี่น้องออกกัน
โอ้ก่อนครับ ม
เดี๋ยวน้ำเก็บ
ีมึงเนี่ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้อง
ว้าว อ่อนซ้อนดี
ได้เป็นโล่มั้ง
ครับโอ้ยบ่ว่ากระสร้างเด้อนี่นี่
เก็บกันพี่น้อง
พุ่นนะครับพี่น้องครับ
ตัวงามอยู่
อืมไปพุ่นนะโอ้มันหัวครับพี่น้องมันนี่
ก้นหัวก้นอะไรก้นหัว
อืมกดมันหัว นี่ครับ เอาพี่น้องไป อันสุดท้ายที่เป็นจังได้เป็นจังได้ โอ้ปลากับปลาเห็ดครับพี่น้องครับนี่ละมาหาเก็บเห็ด เดี๋ยว เห็ดออกที่พาพี่พ่อน้องมาหาเก็บเห็ดอยู่
เบิ้งพี่น้องโอ้ย
เดี๋ยวละ ไปยังไง
เงี้ยคือบ่มีปะ
เหียบ่มี
เงี้ยบ่มีพี่น้องเงี้ยบ่มีลุ้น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 
ฟังเสียง ฟังเสียง
เฮ้ย คือเก่าพี่น้อง คือเก่า
เป็นได
พุ่นนะ
โอ้ยเปิดสุดท้ายครับพี่น้องครับ
เปิดนี่เป็นโล่
โอ้ปาด มึงนี่พี่น้องมึงเนี่ย พี่น้องมึงดู คุณนะ ปนโต
เปิดนี่เป็นโล่
โอ้ยกักแต่ว่าเปิดเดียวครับพี่น้องครับ สุดท้ายเลยมันวะเนี่ย
สุดท้ายครับพี่น้อง
สุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับโอ้คักคักคัก นี่เอาแล้วครับพี่น้องครับนี่เครื่องถังสี
ไม่ เครื่องดังสีพี่น้อง บ่สีใหญ่ดอกพี่น้องสีน้อย
โอ้ โอ้สีหน่อยก็
คักกว่าละเนี่ย
โอ้ยบ่ว่ากระสร้างเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ยหมันมันครับมื้อนี้ถือว่าหากินหมันเนาะลุงเนาะ
อืม นี่มันอยู่พี่น้อง
เออ มาใส่ไว้บ่กี่ชั่วโมงครับพี่น้อง
ชั่วโมงครึ่ง
เนาะ
ชั่วโมงครึ่ง
บางสี่โมงแรงกว่าๆ
สี่โมงครึ่ง สี่โมงครึ่งออกมา
ตอนนี้ก็ หกโมงกว่าๆครับพี่น้องครับนี่แดด ตกแล้วนี่ เริ่มจะบ่มีแสงแล้วครับพี่น้องครับ โอ้หมานครับ ถือว่าหมานแล้วมื้อนี้ โอ้ หมดแล้วครับพี่น้อง เออเฮ็ดหยังกินกระแซ่บเด้อครับนี่
อยากมกทันแล้วพี่น้อง
ผู้ใดมาแกงก็แกงเนาะใส่ใส่หน่อไม้สมว่าไป มกก็มกไป ไปครับพี่น้องครับไปกลับบ้านกันครับ โอเคโอเค
ไป
ไปไปตีบัดนี้กลับบ้านตีลุงเฮา
กลับละบ้านพี่น้อง
ไป
ทำแล้ว
ค่ำแล้วครับกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ครับได้อยู่ได้กินแล้วไปครับพี่น้องครับ อย่าลืมกด แชร์กด subscribe กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อช่องทิดเอส Channel ครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วสวัสดีครับ